Audio Jungle.
เพราะมนุษย์ทุกคนมีเพียงชีวิตเดียว การมีสุขภาพที่ดีจึงเปรียบเสมือนพรอันประเสริฐ ยามที่ร่างกายเจ็บปวดหรือแสดงอาการผิดปกติ จึงต้องการการเยียวยาที่ถูกต้องและเหมาะสม เพื่อฟื้นฟูสภาพร่างกายและจิตใจให้สดใสสมบูรณ์ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับแพทย์หญิงอรวรรณ กิจเฉวงกุล แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนัง สุขภาพ และความงามแบบองค์รวม ท่านจะมาเผยมุมมองในการพัฒนาการรักษาสุขภาพแบบบูรณาการ ด้วยการแพทย์แผนตะวันตกและตะวันออก อีกหนึ่งทางเลือกของการสร้างสุขภาพดีจากภายในสู่ภายนอก
ปัญหาที่คนมักจะมาปรึกษาที่นี่นะคะ ก็บางท่านก็จะมาเรื่องสุขภาพโดยตรง เช่นปวดเข่าเรื้อรังนะคะ เป็นโรคซึ่งรักษามานานไม่หาย ไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดัน หรือว่าโรคจากวัยทอง ซึ่งวัยทองก็จะมาด้วยปัญหาต่างๆ ตั้งแต่กระดูกพรุนไปจนถึงปัญหาเรื่องความงาม ซึ่งปัญหาความงามเนี่ยจะมีตั้งแต่เรื่องผมนะคะ ผมบาง ผมร่วง ผมงอกนะคะ รังแคไปจนถึงถ้าเรื่องใบหน้าก็จะมีตั้งแต่ฝ้ากระ ริ้วรอยทั้งหลายนะคะ หรือว่าความไม่สม่ำเสมอของสีผิว บางคนมาด้วยด่างขาว ไปจนถึงเป็นฝ้า หรือว่าในเรื่องตัวก็มาลดน้ำหนัก มาลดเซลลูไลท์นะคะ บางคนก็มีรอยแผลเป็น รอยแตกลายเหล่านี้มาถอนขนถาวร มากำจัดขนถาวร หรือว่ามาปลูกผมก็มีนะคะ ไปจนถึงบางท่านก็ส่วนมากจะมาด้วยเรื่องโรคปวดเรื้อรัง เช่นปวดเข่า ปวดหลัง เอ่อ โรคที่รักษาตามเดิมเนี่ยมานานแล้วไม่ ไม่ได้รับ ไม่สามารถหายได้ค่ะ เราก็เอ่อใช้วิธีแนวใหม่ในการที่จะดูแลแบบองค์รวม ไม่ดูเฉพาะโรค แต่ดูทั้งบุคคลค่ะ หมอว่าความงามที่ยั่งยืนก็คือต้องงามจากสุขภาพที่ดีนะคะ ซึ่งตรงนี้การดูแลตัวเองก็ยึดหลักง่ายๆค่ะ คือทำตัวให้เข้ากับธรรมชาติ เรามีไลฟ์สไตล์ที่ถูกต้องนะคะ เดินตามนาฬิกาชีวิต ถึงเวลานอนควรนอน เราควรนอนตั้งแต่สี่ทุ่ม คือไม่ ไม่ดึกกว่าสี่ทุ่ม แล้วก็ตื่นแต่เช้า เพราะพลังชีวิตเราจะเดินมาที่ปอดเนี่ย ก็มีการออกกำลังกายตอนเช้า มีการทานอาหารช่วง เจ็ดโมงถึง ถึงเก้าโมงเช้านี่เป็นมื้อที่สำคัญที่สุด เพราะว่าเป็นช่วงที่พลังชีวิตมาที่กระเพาะอาหาร แล้วก็การปฏิบัติตนเองไม่เครียด เพราะจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวนะคะ คิดในทางที่บวก ออกกำลังกายทานอาหารเหมาะสมพักผ่อนที่เพียงพอ นี่คือเคล็ดลับที่ดีที่สุด จากนั้นถ้าเรามีปัญหาอะไรช่วงแรกเนี่ยเราก็ต้องปรึกษาแพทย์เพื่อนำเราไปสู่ทางเดินที่ถูกต้อง จากนั้นเราก็เดินทางอย่างถูกต้องก็จะปลอดโรค แล้วก็มีอายุที่ยืนยาวได้ค่ะ ปัจจุบันอายุ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีเนี่ยเป็นเรื่องที่เป็นไปได้มากๆเลยค่ะ
Audio Jungle.